สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันนี้นะคะ เราจะมาพบกันในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับในวิชาหน้าที่พลเมืองนี้นะคะ นักเรียนจะไม่ได้รับหนังสือนะคะ ครูจะมีนะคะเป็นการจดบันทึกนะคะ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ ไว้ศึกษานะคะ ทบทวนบทเรียนก่อนที่จะสอบกันนะคะสำหรับในวิชาหน้าที่พลเมืองนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดนะคะ ซึ่ง ใครที่ได้รับ สมุดไปแล้วที่ครูแจกไป เมื่อวันเสาร์นะคะ นักเรียนก็นำสมุดเล่มใหม่นะคะ ขึ้นมาใช้ได้เลย ซึ่งในรายวิชาของครูที่ครูสอนจะมีทั้งหมด 3 รายวิชานะคะ นักเรียนสามารถใช้ในสมุดเล่มเดียวกันได้เลยนะคะ แต่ให้นักเรียนแบ่งส่วนนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะสำหรับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้ากลางออกมานะคะ ของสมุด แล้ว จดบันทึกนะคะ นักเรียนเริ่มตั้งแต่ เรื่องที่เราจะจดลงไปในสมุดนะคะ นั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้นะคะ ในวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องสามัคคีคือพลังนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆนะคะ ที่นักเรียนควรจะได้ปฏิบัติตามนะคะ สำหรับ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ หลังจากนักเรียนได้จดบันทึกนะคะ หน่วยการเรียนรู้ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนกันนะคะ นักเรียนในหัวข้อแรก การมีส่วนร่วมในการสร้างและปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ การปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนั้นนะคะ ครูจะเริ่มที่ ข้อ 1.1 นะคะกฎ 1.1 ก็คือกฎระเบียบในโรงเรียนนะคะ นักเรียนในหัวข้อนี้นักเรียนจดลงไปด้วยนะคะ กฎระเบียบในโรงเรียนนั้นนะคะ เราอยู่ร่วมกันในโรงเรียนนะคะ ก็ต้องมีการปฏิบัติตามกฎระเบียบนักเรียนจะเห็นว่าการมาเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องปฏิบัติตามกฎต่างๆ ระเบียบต่างๆ ที่โรงเรียนได้วางไว้นะคะ มากมายเลย นักเรียนอาจจะรู้สึกว่าทำไมโรงเรียนจะต้องบังคับแบบนั้นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะมีที่ไปที่มานะคะ ของคำว่ากฎระเบียบในโรงเรียน หรือแม้แต่กรณีที่นักเรียนเนี่ยได้ไปอยู่นะคะ ในสังคมที่กว้างขึ้นนะคะ เรียนจบไปนะคะ ได้ทำงานนักเรียนก็จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่นั้นๆไปตลอดนะคะ มาสไลด์นี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนจดบันทึกนะคะที่ครูได้ทำสีชมพูไว้นะคะตัวอักษรตัวหนังสือสีชมพูนะคะนักเรียนจดเฉพาะที่เป็นสีชมพูนะคะ กฎระเบียบนะคะนักเรียนกฎระเบียบนั้นหมายถึงข้อบังคับหรือข้อกำหนดนะคะ ที่เขามีขึ้นมานะคะตั้งขึ้นมาเพื่อให้กับ ทุกคนนะคะให้นักเรียนให้สมาชิกที่อยู่ในสถานที่นั้นๆได้ปฏิบัติตามนะคะเพื่อว่าให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะคะแล้วก็เพื่อให้การอยู่ร่วมกันนั้นนะคะไม่เกิดปัญหา เพราะว่าทุกคนก็จะปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันนะคะเป็นข้อกำหนดหรือข้อปฏิบัติเดียวกันเพราะฉะนั้น ปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะตัวอย่างเช่น กฎระเบียบในเรื่องของการแต่งกายมาเรียนนะคะในการแต่งกายโรงเรียนก็จะมีกฎว่าในวันที่ มีพละให้นักเรียนแต่งกายด้วยชุดพละนะคะนั่นก็คือเพื่อที่เวลาเราออกกำลังนะคะหรือเราเล่นกีฬาในชั่วโมงพละ ก็จะได้ สะดวกสบายนะคะอย่างเช่นนักเรียนหญิงอย่างเงี้ยถ้าใส่กระโปรงมาเรียนพละก็อาจจะ ก็จะไม่สะดวกนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นนะคะการที่เรานะคะเป็นสมาชิกคนหนึ่งในโรงเรียนนะคะเราก็จะต้องปฏิบัติตามกฎกติกาหรือข้อตกลงที่มีในโรงเรียนมีอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ กฎข้อที่1เลยนะคะนักเรียนก็คือการรักษาความสะอาดสำหรับในหัวข้อนี้นักเรียนจดแต่หัวข้อไปก็ได้นะคะจดแต่หัวข้อไปการรักษาความสะอาดนะคะสีชมพูนะคะ การรักษาความสะอาดนะคะก็อย่างเช่น การที่เรานะคะไม่ทิ้งขยะตามพื้นนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือการที่เราทิ้งขยะลงในถังให้ถูกต้องนะคะ ถ้าขยะในมือเรานะคะลงถูกที่นะคะลงถูกถัง ก็จะไม่มีขยะเกลื่อนอยู่บนพื้นให้เราต้องมาคอยเก็บใช่ไหมคะนักเรียนไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือที่บ้านเราก็เช่นเดียวกันนะคะ ครูเองก็เช่นเดียวกันนะคะครูก็ต้องทิ้งขยะให้ลงถังเหมือนกันนะคะครูก็คงไม่เดินไปทิ้งขยะไปตามถนนนะคะให้นักเรียนมาคอยเก็บหรือครูก็ต้องมาคอยเก็บมากวาดเองเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่3ก็คือไม่ขีดเขียนข้อความต่างๆนะคะบนโต๊ะบนเก้าอี้กำแพงห้องน้ำต่างๆนะคะเพราะจะทำให้เวลาที่เรามองไปเนี่ยมันจะดูไม่สะอาดตานะคะดูแลรักษาสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะกรณีนี้ก็คืออย่างเช่น การช่วยกันนะคะทำความสะอาดบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบนะคะ นักเรียนนอกจากจะเป็นการรักษาความสะอาดแล้วนะคะการที่เราไปลงเขตพื้นที่นั้นยังเป็นการสร้างวินัยในตนเองสร้างความรับผิดชอบการสร้าง ความเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะ นักเรียนเพราะว่าไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องมีการ ทำนะคะรับผิดชอบ ในหน้าที่ของตนเองนะคะ นี่ก็ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่โรงเรียนต้องการจะฝึกนักเรียนนะคะ ให้มีความ ช่วยเหลือรู้จักเสียสละ รู้จักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ ฝึกให้เป็นนิสัยนะคะ เป็นวินัยในตนเองแล้วก็ สร้างความรับผิดชอบนะคะ ให้กับตนเองด้วยนะคะ เราอยากอยู่ในที่ที่สะอาด เราก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดนะคะ จะรอให้ภารโรงนะคะ มาดูแลให้เราทั้งโรงเรียนก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะโรงเรียนเราก็กว้าง นักเรียนเราก็เยอะนะคะ หรือจะให้ครูนะคะทำการกับภารโรงเท่านั้นนะคะ ก็ไม่เหมาะนะคะ นักเรียนเพราะว่าการที่เราเนี่ยให้นักเรียนเข้าไปปฏิบัติหน้าที่บริเวณเขตพื้นที่ต่างๆ อย่างน้อยนะคะ ก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ตระหนักว่าถ้าเราไม่ทำสกปรก เราก็จะไม่ต้องมาเหนื่อยในการเก็บกวาดนะคะ นักเรียน อันนี้เราก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือกันให้ความร่วมมือกันนะคะ ข้อสุดท้ายคือการปฏิบัติตามกฎระเบียบในการใช้สถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะ อย่างเช่น บริเวณห้องน้ำนะคะ นักเรียนห้องน้ำห้องส้วมนะคะ ทุกครั้งที่เราใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องดูแลทำความสะอาดในจุดที่เราใช้ เช่น เราเข้าไป ปัสสาวะนะคะในห้องน้ำนะคะ เราก็ต้อง กดชักโครกหรือราดน้ำนะคะ ให้สะอาดนะคะ เพื่อเวลาที่คนอื่นจะมาเข้าต่อเนี่ยหรือกรณีถ้าเราเข้าไปแล้วเราเจอสิ่งไม่พึงประสงค์อยู่ในนั้นนะคะ เราก็นั่งไม่ลงใช่ไหมคะ ก็ไม่อยากจะเข้า เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปใช้แล้ว เราก็ต้องควรที่จะดูแลนะคะ เพื่อในการใช้ในครั้งต่อๆไปนะคะ นักเรียนหรือบริเวณโรงอาหารนี่ก็สำคัญนะคะ ครูยกตัวอย่างเราอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กว่าเราจะได้รับประทานอาหารกลางวันก็คือเวลาเที่ยง นะคะ ก่อนที่เราจะไปก็จะมีน้องๆนะคะ อนุบาลจนถึงป.4 เลยไปใช้บริการโรงอาหารของเรานะคะ กรณีที่โรงเรียนเปิดปกตินะคะ ทีนี้ ครูถามว่าถ้าทุกคนรับประทานอาหารเสร็จแล้วไม่เก็บถาดเราซึ่งเป็นพี่ป.5 ลงไปตอนเที่ยงจะมีที่นั่งไหมคะ นักเรียนก็จะไม่มีนะคะที่นั่งในการรับประทานอาหาร หรือแม้แต่เศษอาหารที่หกอยู่ถ้าเราไม่เก็บนะคะ หลังจากเราทานเสร็จแล้วเราไม่เก็บใส่ถาดนะคะ เศษอาหารนั้นนะคะ ก็จะตกอยู่ที่พื้น เวลาคนที่จะมานั่งต่อนะคะ ก็จะไม่มีที่ในการนั่งรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนหัวข้อที่2ก็คือการรักษาของใช้ส่วนรวมนะคะของใช้ส่วนรวมนะคะก็คือสิ่งที่เราทุกคนนะคะสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะคะเป็นการรักษานะคะสิ่งของเหล่านี้เพื่อให้สามารถ ใช้ได้นานขึ้นนะคะ ซึ่งในการที่เราจะช่วยกันดูแลสิ่งของที่เป็นของส่วนรวมนั้นนะคะเราก็ทำได้โดยการใช้นะคะสิ่งของหรืออุปกรณ์ต่างๆอย่างถูกวิธีนะคะอย่างเช่นเก้าอี้นะคะนักเรียนเก้าอี้เนี่ยเขามีสี่ขามีไว้ให้เรานั่งนะคะเราก็อย่าไปยืนหรืออย่าไป ทำให้มันเหลือสองขานะคะเอียงไปเอียงมาขามันก็จะหักก็จะชำรุดได้นะคะอายุการใช้งานของมันก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะในการซ่อมแซมหรืออาจจะต้องซื้อใหม่เลยก็ได้นะคะข้อที่2ก็คือการบำรุงรักษาและซ่อมแซมนะคะซึ่งกรณีนี้ก็อาจจะเป็นการบอกครูนะคะหรือบอกนักการภารโรงนะคะให้ ช่วยซ่อมแซมนะคะสิ่งของหรืออุปกรณ์ที่เราอาจจะไปพบเห็นนะคะเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานนะคะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อมาใหม่ด้วยถ้าสภาพยังพอใช้ได้อยู่นะคะนี่ก็คือการที่เรานั้นได้มีส่วนร่วมนะคะในการรักษาของใช้ส่วนรวมนะ ข้อต่อไปค่ะนักเรียนก็คือการดูแลพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ อันนี้ครูก็พูดไปบ้างแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าการที่โรงเรียนเนี่ยได้กำหนดบริเวณเขตต่างๆให้นักเรียนนะคะได้มีส่วนเข้าไปช่วยกันดูแลรับผิดชอบนะคะก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนนั้นเกิดความรับผิดชอบนะคะสร้างวินัยให้กับนักเรียนนะคะว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องไปดูแลในเขตพื้นที่นะแล้วก็รู้จักในการเสียสละนะคะที่จะทำประโยชน์เพื่อโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งโรงเรียนก็ได้ให้อะไรกับนักเรียนมากมายนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้จากโรงเรียนไม่ใช่แค่ความรู้นะคะนักเรียนก็ยังได้ในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ ระเบียบวินัยต่างๆนะคะถ้านักเรียนนั้นมีความ เชื่อแล้วก็เคารพนะคะในสิ่งที่ครูทุกคนได้สอนไว้นะคะ การบำเพ็ญประโยชน์นะคะอย่างเช่น การทำเขตพื้นที่นะคะการช่วยเหลือ คนอื่นๆก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนด้วยแล้วก็ต่อ เพื่อนร่วมห้องต่อคุณครูนะคะต่อรุ่นน้องต่อรุ่นพี่นะคะเราช่วยกันได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ มาถึงหัวข้อที่2นะคะนักเรียนหัวข้อที่ 1.2 การใช้กระบวนการมีส่วนร่วมในการสร้างกฎระเบียบด้วยหลักเหตุและผล และยึดถือประโยชน์ส่วนรวมนะคะ กรณีนี้นะคะก็ถือเป็นการเปิดโอกาสนะคะ นักเรียนให้กับทุกคนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น อย่างเช่นกรณีที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ ครูก็จะ มีคำถามต่างๆให้นักเรียนนะคะ ได้แสดงความคิดเห็นว่า ห้องเราควรจะทำแบบนี้ไหมห้องเรามีข้อตกลงอะไรอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาคุยกันนะคะ นักเรียนปฏิบัติได้ไหมนักเรียนอยากจะให้เพิ่มเติมอะไรนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นการเปิดโอกาสนะคะ ให้กับนักเรียนนั้นได้แสดงความคิดเห็นนะคะ โดยทั้งหมดนี้นะคะก็ต้องดูที่เหตุผลนะคะ แล้วก็ ต้องไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นนะคะ ในส่วนต่างๆที่เราได้ทำเป็นกฎระเบียบนะคะ หรือข้อตกลงต่างๆ ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายแล้วก็ยึดถือประโยชน์ของห้องนะคะ ประโยชน์ของโรงเรียนประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ ตัวนักเรียนเอ่ยนะคะ หรือ ความร่วมมือต่างๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะ แล้วก็โรงเรียนของเราด้วยนะคะ นี่ก็คือในส่วนของการมีส่วนร่วมนะคะ โดยต้องอาศัยหลักเหตุผลเป็นสำคัญนะคะ เป็นการ ให้ โอกาสนะคะในการที่จะแสดงความคิดเห็นหรือการมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตยนะคะ อย่างเช่นการเลือกหัวหน้าห้อง การเลือกประธานนักเรียนนะคะ หรือการ เลือกนะคะ การปฏิบัติตามข้อตกลงต่างๆนะคะ ที่เรามีกันในห้องเรียนนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นการมีส่วนร่วมนะคะ สำหรับใน เรื่อง กฎระเบียบนะคะ การมีส่วนร่วม ในการอยู่ในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะ มีความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกที่รักนะคะในการอยู่ร่วมกันของเรานะคะ มีความ อยากให้ความร่วมมือนะคะ มีความรู้จักเสียสละนะคะ เพื่อส่วนรวมบ้างสำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูก็มีงานให้นักเรียนหลังจากนักเรียนจด บันทึกนะคะต่างๆที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ครูแค่1ข้อนะคะ นักเรียนเขียนต่อลงไปจากที่นักเรียนจดได้เลยนะคะ คำถามก็คือครูบอกว่า นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนได้อย่างไรบ้าง นักเรียนลองนึกภาพกว้างๆนะคะว่าสิ่งใดนะคะที่นักเรียนทำแล้วจะเกิดประโยชน์กับโรงเรียนนะคะ หรือ ตัวเรานะคะเป็นนักเรียนตัวน้อยๆเนี่ยนักเรียนลองคิดสิว่าหนูทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับโรงเรียนของเราได้บ้าง ขอแค่คนละ1ข้อนะคะ เขียนมาเลยค่ะ สิ่งที่ฉันทำให้กับโรงเรียนได้คือ นักเรียนจะตอบมาแค่ว่าช่วยปิดหน้าต่าง ช่วยกวาดใบไม้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนลองนึกนะคะ หนูสามารถทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะ ในการที่เรามาโรงเรียนในแต่ละวันนะคะ หนูอยู่มาตั้งอย่างน้อยๆนะคะ ก็3ปี5ปีนะคะ หนูลองคิดดูสิว่า อะไรบ้างที่หนูทำให้กับโรงเรียนได้นะคะ คนละ1ข้อเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งรูปนะคะมาในอัลบั้มวิชาหน้าที่พลเมืองสำหรับนักเรียนที่มาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะ หนูก็ไม่ต้องโพสต์ลงไปในอัลบั้มนะคะนำสมุดมาส่งครูที่โรงเรียนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ